สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมจะทำการทดสอบนะครับจะทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์นะครับเป็น LED โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งฉายได้จอใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้มันเป็นกลางวันนะครับแสงมันก็จะเข้าหน่อยนะครับเดี๋ยว ผมจะลองปิดประตูนะครับคุณผู้ชมครับ ปิดให้มันมืดๆนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเอาละครับ หลังจากที่ปิดประตูมืดๆนิดหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็ ดูภาพยนตร์จอใหญ่แล้วก็มีความ คมชัดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ LED โปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับหรือว่าโปรเจคเตอร์จีนนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับฉายจอใหญ่ได้มากนะครับจอใหญ่มากนะครับดูฉายเข้ากำแพงอันนี้มันเป็นช่วงกลางวันนะครับแต่ผมก็ปิดประตูไว้นะครับแล้วก็ทำการ ทดสอบนะครับกับเจ้า LED โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับใช้ได้ประมาณสัก 20,000 ชั่วโมงนะครับถือว่าใช้ได้ยาวนานนะครับ 20,000 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ LED โปรเจคเตอร์นะครับหรือว่ามินิโปรเจคเตอร์นั่นเองนะครับอันนี้ ผมเล่นไฟล์ภาพยนตร์จากเจ้าแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปแล้วก็ นำสัญญาณเสียงนะครับจากช่อง Audio Out ไปเข้ากับเจ้ามินิคอมโปตัวนั้นนะครับแล้วก็ เปิดเสียงจากในนั้นดังทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนที่ งบน้อยนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นเล่นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ใหม่ๆนะครับไม่ต้องใช้ของแพงนะครับ ใช้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือมินิโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ หรือว่าโปรเจคเตอร์จีนนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ของอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านใดไม่ได้อยู่ศรีสะเกษก็ส่งให้ได้นะครับแต่ก็ต้องโอนเงินนะครับเพราะว่าผมไม่มีแบบเก็บปลายทางนะครับคุณผู้ชมครับพอท่านโอนเงินมานะครับผมก็จะทำการส่งเจ้าโปรเจคเตอร์ให้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ มินิโปรเจคเตอร์ครับคุณผู้ชมครับเอาไว้ฉายภาพยนตร์จอใหญ่ๆดูได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูในที่มืดๆนะครับเห็นไหมครับแบบนี้กรณีแบบนี้ผมก็ปิดสังกะสีนะครับปิดบ้านเข้ามานะครับแต่มันก็มีแสงเล็ดลอดอยู่ข้างบน ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ถือว่าดูได้อยู่นะครับดู ก็โอเคอยู่นะครับโอเคในระดับหนึ่งของตามงบนะครับคุณผู้ชมครับคนท่านใดที่งบน้อยแต่อยากจะชม ภาพยนตร์จอใหญ่ๆแบบนี้นะครับดูในที่มืดก็ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 3,000 บาทรวมส่งนะครับคุณผู้ชมครับ 3,000 บาทครับ ของอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับก็มารับได้เลยนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับขาย 3,000 บาทนะครับ สนใจโทร 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ